มาแล้วครับแต้มแรกครับผม ไม่มีสวิงนะครับผมดูไซส์ปลาครับนะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผมไซส์ปลาครับนะ
พี่มานี่เนี่ย ได้ปลาด้วยนะ เดี๋ยว นี่ได้ปลาด้วยนะ โอ้ไซส์ใหญ่อยู่ นี่เป็นตัว
โอ้ พอดีเมื่อกี้คาทำร่มอยู่นะครับพอดีลมพัดนะครับผมก็เลยมัดร่มใหม่นะครับผม ปลากินลากเบ็ดไปถึงเบ็ดหนาเขาแล้วนะครับเมื่อกี้ โอ้ ไซส์ใหญ่เลยนะครับผมตะเพียนครับผม ไซส์สวย ไม่แต้มครับผม คันไหลเนี่ย เละเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้ไซส์สวยอยู่นะครับผม สุดยอดเลย
ว่าแล้ว ได้กว่า
โอ้ ไซส์ใหญ่เลย หลุดพอดีนะครับผมลำบากหน่อยนะครับไม่มีสวิงนะครับผมไซส์สวย ใส่ปลาครับผม เบ้งๆเลยนะครับผม
โอ้หนึ่งล้านไม่กินละ
แต้มครับผม ใสสวยครับผม แต้มนี้กินเม็ดโฟมนะครับผม เกือบ6 นิ้วเลยอ้วนๆเลยนะครับปลาบ่อนี้นะครับ แต้มครับผมใสสวยครับแต้มนี้ ใหญ่ๆเลยนะครับ หมายแต้มครับผม มี3 นิ้วนะครับผม หมายแต้มครับผมตามมาติดๆนะครับผมทีแรกนึกว่าไม่อยู่นะครับ เกี่ยวท้องมานะครับแต้มนี้ ใสสวยแล้วครับแค่นี้ ไข่ปลาครับผม ใหญ่เลยนะครับ สวยเลยนะ แต้มครับผมสวยงามครับผม สันใหญ่ครับ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็มาพบกับผมในช่องของแป๊กพรานปลานักล่าใต้น้ำนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาตกปลาหมายบ่อธรรมชาตินะครับ ครับวันนี้ก็เป็นคลิปตกปลาหลังเลิกงานนะครับผมออกกะมานะครับผม ก็เดินทางมาถึงหน้าหมายก็ 7:40 นะครับ ก็บ่อนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกของผมนะครับ บ่อลาด อำเภอบางปะอินนะครับผม เหมือนเดิมครับผมวันนี้เราก็เดินทางมากับเหยื่อผสมพร้อมตกจ่าเอสนะครับผม ฝากเป็นทางเลือกให้พี่ๆนาๆที่ไม่ได้ทำเหยื่อตกปลาใช้เองด้วยนะครับผม เหยื่อ 1.5 กิโลกรัมนะครับผมเหยื่อมีวางจำหน่ายตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับผมก็ซื้อติดรถไว้ออกหมายไม่ผิดหวังนะครับ กับเหยื่อผสมพร้อมตกจ่าเอสนะครับหรือเหยื่อตกปลาจ่าเอสนะครับผม ก็ใช้ง่ายๆนะครับผมผสมน้ำที่หน้าหมายตกได้เลยนะครับผมไม่ต้องผสมเหยื่ออย่างอื่นเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม สภาพอากาศวันนี้ก็แดดแต่เช้านะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงนะครับวันนี้สำหรับบ่อนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกของผมนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปลงเหยื่อไม้แรกกันเลยนะครับผมก็ไปตามลุ้นกันว่าคลิปตกปลาบ่อธรรมชาติของเราวันนี้หรือว่าคลิปตกปลาหลังเลิกงานว่าจะมีผลงานหรือว่ามีแต้มสวยๆให้พี่ๆนาๆได้รับชมกันหรือเปล่านะครับไปครับ เหยื่อที่ปั้นออกมาก็ลูกประมาณเท่านี้นะครับไม่ใหญ่นะครับผมวันนี้ผมเกี่ยวมันหมูหมักด้วยนะครับ ก็ไปลงเหยื่อไม้แรกกันเลยนะครับ 7:50 นะครับผมไปครับผม มาไปแล้ว ปลาไม่สุด นี่ไหน
เร็วเอา สวยอ่ะ
เอาอะไร เร็วเร็วเอาแทงว่ะ
ไปโล ใหญ่อ่ะ
อยากได้โอ้มาแล้วครับแต้มแรกครับผม ไม่มีสวิงนะครับผม ดูไซส์ปลาครับนะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผม ผมลง ฝั่งนี้ไป3คันนะครับผมคันเล็กแล้วก็คันยาวนะครับผม ที่เหลือผมลงฝั่งนี้นะครับดูไซส์ปลาครับ สวยๆเลยนะครับผม 8:20นะครับผม โอ้ไซโบ้เลยนะครับผมตัวนี้น่าจะมีโลนะครับ สุดยอดครับผม ไซส์ปลาครับนะ สุดยอดเลยครับ ลาบแล้วมือไปนคร ไอ้แต้มครับผม ไซส์มี3นิ้วนะครับแต้ม สวยงามครับผม สำหรับปลาบ่อนี้ก็ตัวอ้วนดีนะครับ9 โมงตรงพอดีนะครับ สวยงามครับผม มาอีกแต้มครับผมเป็น น่าจะเป็นลูกตะโกกนะครับผม ไซส์เกือบมี3 นิ้วนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ ขั้นแรกขั้นแรกขั้นแรก
ยัน
อ่อนหรือเปล่าวะ สายฟูเลย เกี่ยวกันเปล่ากันนะ อีกแต้มครับผมใสสวยครับกินเม็ดโฟมนะครับแต้มนี้
สายวิ่งมานี่เนี่ย ได้ปลาด้วยนะ เดี๋ยว นี่ได้ปลาด้วยนะ ตามคาไว้นี่แล้วอ่ะ ได้
พาทำร่มทำไมครับ
ฮะ
พาทำร่มเมื่อกี้ไม่ได้มองเลย
โอ้มันพานมานี่เหรอหาสายผม นึกว่าปลากินไงวัดส่งให้อีกทีนี้นึกเห็นสาย โอ้ไซใหญ่อยู่ นี่เป็นตวงเลยเบ็ด โอ้
โอ้ พอดีเมื่อกี้คาทำร่มอยู่นะครับพอดีลมพัดนะครับผมก็เลยมัดร่มใหม่นะครับผม
โต
ปลากินลากเบ็ดไปถึงเบ็ดหนาเขาแล้วนะครับเมื่อกี้ โอ้ สายใหญ่เลยนะครับผมตะเพียนครับผม ใสสวยเลยครับ น่าจะมีโลนะครับแต้มนี้ จากที่เคยไปยิงได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับไปดำน้ำยิงนะครับผมก็ประมาณไซส์นี้ครับ ก็มีโลนะครับผมสวยงามเลยครับ ปลาก็ กินห่างก็จริงนะครับแต่ว่าได้แต่ละตัวก็ตัวสวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปลานิลหรือตะเพียนนะครับผม ตอนนี้ก็ 9:50 นะครับผม ไซส์ดีเลยนะครับผม แต้มนี้กินมันหมูนะครับผม ก็ ผมใช้มานานแล้วนะครับมันหมูก็ ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับผม ใช้ดีจนจะลืมเม็ดโฟมเลยนะครับใสสวยครับผม สุดยอด
สวย โลกว่าแล้ว ได้โลกว่า
โอ้ ใสใหญ่เลย <laughs> หลุดพอดีนะครับผมลำบากหน่อยนะครับไม่มีสวิงนะครับผมไอ้สวย ใส่ปลาครับผม เบ้งๆเลยนะครับผม ยอดครับผม
โหหนึ่งประมาณห้าไม่กินเหรอกินทั้งวันแหละ เนี่ยหน้าตัวมีไซส์กันเนี่ย หน้าไซส์มันสวยอ้วน นะ อ้วน อ้วนตึบเลย
อีกแต้มครับผม ใสสวยครับผม แต้มนี้กินเม็ดโฟมนะครับผม 10:50นะครับผม ไซส์ปลาก็สวยๆเลยนะครับ5 นิ้วนะครับแต้มนี้เกือบ6 นิ้วเลยอ้วนๆเลยนะครับปลาบ่อนี้นะครับ สวยงามครับผม
ได้ยัง ได้เลย
อีกแต้มครับผม มีเกือบ4 นิ้วนะครับแต้มนี้สวยๆเลยนะ
ได้พี่ ใหญ่แล้ว
คางแดงนะครับตัวนี้ กินมันหมูนะครับแต้มนี้ อีกแต้มครับผมมีเกือบ4 นิ้วครับแต้มนี้ สวยๆเลยนะครับ
อันนี้นะ สาย3 นิ้ว3 นิ้ว
สายแว้นครับผมมี3 นิ้วครับแต้มนี้ แต้มครับผมใสสวยครับแต้มนี้ ใหญ่ๆเลยนะครับกินมันหมูหมักนะครับ เที่ยง5 นาทีนะครับผม สภาพอากาศก็ ยังครึ้มอยู่นะครับผมเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มนะครับ บ่ายๆไม่น่าจะรอดนะครับอาจจะมีฝนนะครับผมยังไงก็ไปตามลุ้นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ
เอา วันนี้นี่นะเอาเมียแหละ ใหญ่
หลุดนะครับแต้มนี้เสียดายมากเลยนะครับผม กินมันหมูหมักนะครับผม มีไซส์นะครับ หมายแต้มครับผม มี3 นิ้วนะครับผม ปลาก็ช่วงบ่ายๆมาก็กินห่างตัวนะครับผม ก็นานๆทีมีกินนะครับผมเมื่อกี้นี่ก็ฝนลงเม็ดนะครับ ตกไปพักหนึ่งแต่ตกไม่แรงนะครับผม ตอนนี้ก็ บ่ายโมง50นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ
ดีนะครับ
มาอีกแต้มครับผมตามมาติดๆนะครับผมทีแรกนึกว่าไม่อยู่นะครับ เกี่ยวท้องมานะครับแต้มนี้ ใสสวยอยู่นะครับผม ประมาณนี้ครับ สุดยอด แต้มครับผม ไซส์มี3 นิ้วนะครับผม ไซส์สวยนะครับตัวอ้วนนะครับ กินมันหมูนะครับแต้มนี้ สวยงามครับผม ใสสวยแล้วครับแค่นี้ ไข่ปลาครับผม ใหญ่เลยนะครับ ยอดครับผม บ่าย 2:10นะครับผม สวยงามครับ สวยเลยนะ แต้มครับผมสวยงามครับผม สันใหญ่นะครับ 3-4 นิ้วนะครับแต้ม ไหวแต้มครับผม คันไหลเนี่ย เละเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้ไหลสวยอยู่นะครับผม สุดยอดครับผม แต้มครับผม บ่าย 2:40นะครับผม ก็ไซส์สวยอยู่นะครับผม มี4 นิ้วนะครับแต้ม สภาพอากาศก็ยังครึ้มอยู่นะครับผมเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดนะครับผม ก็ ไปตามลุ้นกันอีกเรื่อยๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ บ่าย 3 โมงตรงพอดีนะครับผม ผมก็จะลงเหยื่อแค่ชุดนี้นะครับผม ก็จะไม่ลงเหยื่ออีกแล้วนะครับเพราะว่าเย็นนี้ต้องทำงานนะครับต้องกลับไป พักผ่อนสักหน่อยนะครับ ออกกะมายังไม่ได้นอนเลยนะครับ ก็ ปลาก็กินห่างตัวนะครับผมแต่ว่าถ้าได้ก็ไซส์สวยเลยนะครับผมไซส์ใหญ่ๆอ้วนๆเลยนะครับสำหรับปลาบ่อนี้นะครับผม ก็ไปตามลุ้นกันอีกหน่อยนะครับว่าจะมีผลงานเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ไปครับ ครับผลงานปลารวมคลิปตกปลาบ่อธรรมชาติของเราก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าภูมิใจในผลงานนะครับ ก็ได้ปลานิลไซส์สวยๆไป ไซส์โบ้เลยนะครับ น่าจะมีเกือบโลนะครับ1 2 3แล้วก็ ตะเพียนใหญ่ครับผม ใหญ่มากเลยครับตัวนี้ ดูไซส์ครับผม ผม เคยดำยิงได้เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมไปดำยิงปลานะครับผมดำน้ำยิงปลา ผมชั่งดูไซส์อย่างนี้นะครับน่าจะมีไซส์โลนะครับผม น่าจะมีโลตัวนี้ ก็ได้ปลานิล ไป หลายแต้มอยู่นะครับผม น่าจะมีเกือบ20ได้ครับผม ไซส์สวยๆแล้วครับ2แต้มไซส์เผาได้เลยนะครับ เกือบโลนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับผม ผลงานปลารวมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าภูมิใจในผลงานมากเลยนะครับสำหรับบ่อนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกนะครับ บ่อก็จะไม่ใหญ่นะครับผม แต่ว่าก็สามารถตกได้รอบบ่อเลยนะครับลงได้รอบบ่อนะครับ บ่อนี้ถูกปิดมานานแล้วนะครับผมพอดีเพิ่งมาเปิดวันที่8เดือนนี้นะครับผม ก็ คนพื้นที่ก็ มาตกกันทุกวันนะครับผมส่วนมาก คนข้างนอกจะไม่ค่อยรู้นะครับสำหรับบ่อนี้นะครับ มีแต่คนพื้นที่เท่านั้นนะครับที่รู้จักนะครับผม ก็ปลาก็มีหลากหลายชนิดนะครับผม ปลานิลก็ไซส์สวยๆใหญ่ๆเลยนะครับผม เผื่อพี่ๆนะๆท่านไหนอยากลองมาตกดูก็มาได้นะครับผมผมจะปักหมุดใต้คอมเมนต์ให้เหมือนเดิมนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปตกปลาที่ไหนหรือไปหาปลาที่ไหนก็รอติดตามชมกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหาปลาเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับครับสวัสดีครับ